สวัสดีค่ะ นักเรียนม สาม ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งในวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานของเรานะคะสำหรับคลิปวันนี้ครูจะมาบรรยายถึงเรื่องการนำ tense สอง tense มาใช้คู่กัน tense สอง tense นั้นคือ present simple กับ present continuous tense นะคะสอง tense นี้เป็น tense ที่นักเรียนคุ้นเคยนะคะแล้วก็มักจะใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนมาตลอดนะคะถ้าเกี่ยวเรื่องกับภาษาอังกฤษนะคะนะคะทีนี้ก่อนที่ครูจะไปพูดถึงการใช้ tense คู่นะคะครูขอทบทวนความเป็นมาของแต่ละ tense ดังนี้นะคะ present simple เริ่มจากโครงสร้างเลยนะคะในหน้าจอเห็นว่านะคะมี วี หนึ่ง นะคะ เอส อี เอส นั่นคือกฎการเติม เอส อี เอส ในคำกริยาใช่ไหมคะโครงสร้างประโยคของ present simple หลักๆต้องมีประธานแล้วก็ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งนะคะกริยาจะเติม s หรือ es หรือไม่ขึ้นอยู่กับประธานใช่ไหมคะประธานเป็นเอกพจน์กริยาจึงเติม s es ถ้าประธานประธานเป็นพหูพจน์ก็ใช้รูปปกตินะคะ present simple จะใช้ในกรณีไหนบ้าง หนึ่ง ใช้กับเหตุการณ์หรือการกระทำที่เป็นนิสัยเกิดขึ้นเป็นประจำเป็นกิจวัตรของเรานะคะมักจะมี adverb of frequency นะคะมี always usually never sometimes often ให้เห็นด้วยในประโยค เช่น Jack often comes to work late นะคะแจ็คมาทำงานสายบ่อยๆนะคะ often เป็นคำที่แสดงความถี่บ่อยๆ แจ็คมาสายบ่อยๆนะคะแจ็คเป็นเอกพจน์ comes ต้องเติม s นะนะคะสองประโยคที่สอง The birds return to the island every spring นะคะ the birds นะคะ the birds เป็นพหูพจน์เติม s return กลับมาเป็นกริยาใช่ไหมคะก็เลยใช้รูปปกติเพราะประธานเป็นพหูพจน์นะคะ The birds return to the island นกในบินกลับมาที่เกาะเนี่ยทุกฤดูใบไม้ผลินะคะแสดงกิจวัตรแสดงการกระทำที่เป็นประจำของนกอ่ะถึงฤดูนี้ต้องกลับมาอย่างนี้เป็นต้นนะคะเงื่อนไขที่สองใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นจริงเสมอที่ประธานกระทำเป็นจริงเสมอทั้งในอดีตปัจจุบันและในอนาคตบอกสภาพความเป็นจริงตามธรรมชาติเช่น Water boils at one hundred degrees Celsius บอกอุณหภูมินะคะ one hundred degrees Celsius ก็คือหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสคำว่า boils แปลว่าเดือดนะคะแปลว่าเดือดในประโยคนี้แปลว่าเดือดก็คือจุดเดือดของน้ำเนี่ยมันจะเดือดร้อยองศาที่อุณหภูมิเนี่ยได้ร้อยองศาเซลเซียสนะคะนะ ต่อมา the earth the earth โทษทีค่ะ the earth คือโลก moves round the sun โลกเนี่ยหมุนรอบพระอาทิตย์ moves around หมุนไปรอบๆนะคะ นี่คือกฎของธรรมชาติ โลกหมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ถูกไหมคะ เงื่อนไขที่ สาม ของ present simple ใช้กับตารางเวลาหรือแผนการที่วางไว้เป็น timetable เหมือนตารางเรียนของนักเรียนก็เป็น timetable นะคะ มักจะมีการกำหนดวันวันที่เวลาที่แน่นอนเป็นตารางเวลาคุณเน้นย้ำแบบนี้นะคะ เช่น the concert begins at eight p m นะคะ คอนเสิร์ตเริ่มตอน สองทุ่ม eight p m คือ สองทุ่มใช่ไหมคะนะคะ the concert เป็นเอกพจน์ begin เติม s นะคะ แสดงตารางเวลาคอนเสิร์ตเริ่มเล่นตอน สองทุ่มนะคะ The train arrives in twenty minutes. Arrives แปลว่ามาถึงรถไฟจะมาถึงอีกภายใน ยี่สิบ นาทีนี้ ก็คือเป็นกำหนดการของเขาตามตารางเวลาลักษณะแบบนี้เป็น present simple นะคะ ทีนี้เรามาดูถึง present continuous โครงสร้างของ present continuous จะมี is am are กับกริยา ing จะใช้กริยาร่วมกัน สอง ตัวนะคะ แต่ is am are จะใช้คำไหนขึ้นอยู่กับประธานนะคะ ประธานตามด้วย verb to be แล้วก็ตามด้วยกริยาที่เติม ing มักจะหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่พูดนะคะนะจะมาดูกฎกันนะคะ ข้อที่ หนึ่ง ใช้กับเหตุการณ์หรือการกระทำที่เกิดขึ้นในขณะที่พูด เช่น We're studying English now. ตอนนี้กำลังเรียนภาษาอังกฤษนะคะ เงื่อนไขของกฎข้อนี้คือมักจะมี now, right now, at the moment, at present ซึ่งทั้งสี่คำนี้จะมีความหมายเหมือนกันคือ ณจุดนี้ ณขณะนี้นะคะ เป็นการเน้นย้ำว่าเกิดขึ้นในขณะที่พูดนะ เช่น They are watching T V now. ตอนนี้กำลังดูทีวี He is jogging in the park at the moment. ตอนนี้กำลังวิ่งอยู่ในสวนสาธารณะนะคะ นั่นคือกฎข้อที่หนึ่ง กฎข้อที่สอง ใช้ con กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ไม่ได้หมายถึงณขณะนี้ ณจุดเวลาที่พูดตอนนี้เท่านั้นนะคะ เช่น My son is studying Chinese this semester นะคะ My son is studying in อ่ะ Chinese this semester. This semester คือในภาคเรียนนี้นะลูกชายฉันกำลังเรียนภาษาจีน ภาคเรียนนี้หนึ่งภาคเรียนอย่างน้อยต้องมีประมาณ สี่ เดือนนะคะ ก็คือในช่วงภาคเรียนนี้เรียนภาษาจีน เทอมหนึ่งนี้เรียนภาษาจีน นั่นคือความหมายของกฎข้อนี้ หรือ She is working for an advertising company นะคะ หมายถึงตอนนี้กำลังทำงานให้กับบริษัทโฆษณา ต่อไปอาจจะทำหรือไม่ทำไม่รู้ แต่ตอนนี้กำลังทำอยู่ ไม่ได้หมายถึงแค่วันนี้เท่านั้น ก็คือกำลังทำอยู่ อาจจะทำอยู่เดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนแล้วแต่นะคะ นั่นคือลักษณะของกฎข้อนี้นะคะ ต่อมากฎข้อต่อมานะใช้กับเหตุการณ์หรือการกระทำที่เกิดขึ้นในอนาคต บอกอนาคตได้ด้วยนะ แต่เป็นอนาคตแบบที่วางแผนไว้ล่วงหน้าและจะเกิดขึ้นแน่นอน คาดว่าจะเกิดขึ้นแน่นอนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถึงใช้ continuous เช่น my friend is coming tonight มีคำว่า tonight บอกว่าคืนนี้นะคะ บอกอนาคตใกล้ๆนะ วางแผน วางแผนกันไว้แล้วว่าจะต้องมาเจอกันเพื่อนมาแน่นอนนะคะ คืนนี้เพื่อนมานะคะ They are leaving for England tomorrow. Tomorrow คือพรุ่งนี้ Leaving for England คือจะเดินทางไปอังกฤษพรุ่งนี้ไปแน่นอน ไม่ยกเลิกนะคะ ความหมายเป็นแบบนี้ นั่นคือเงื่อนไขของการใช้ tense สอง tense นะคะนะทีนี้เรามาดูประโยคตัวอย่างนะคะครูมีประโยคตัวอย่าง สิบ ตัวอย่าง สิบ ประโยคนะคะ ที่จะมาทำไปพร้อมๆกันเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น แต่ละประโยคจะมีคำที่กำหนดให้ในวงเล็บ แล้วจะมีคำที่ใช้บอกเงื่อนไขที่ถ้าที่เราสามารถจะสังเกตได้ว่ามันควรจะเป็น con หรือมันควรจะเป็น simple ธรรมดานะคะนะคะโอเค ดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง The children play outside now คำที่ให้มาคือ play และมีคำว่า now อันนี้คือคำที่เป็น keyword now แปลว่าขณะนี้เดี๋ยวนี้มีคำนี้แสดงว่าเป็น continuous ถูกไหมคะนะคะเป็น continuous ปั๊บโครงสร้างของ continuous ต้องมี verb to be กับกริยาเติม ing นะคะ children เป็นประธานที่เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้น verb to be ที่ใช้คือ are นะคะ play ลงท้ายด้วย y เนี่ยเติม ing ได้เลย are playing outside นะคะ พวกเขากำลังเล่นอยู่ข้างนอกตอนนี้นะคะ ข้อที่สอง She usually read the newspaper in the morning นะคะ พูดถึงการอ่านหนังสือพิมพ์ของของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่เกิดขึ้นเป็นปกติโดยปกติหรือมักจะเกิดขึ้นในทุกตอนเช้า in the morning นะคะ ดังนั้นนี่คือ keyword ค่ะ เป็น adverb of frequency แสดงว่าประโยคนี้เป็น simple present simple ใช้กริยารูปปกติได้เลย ประธานคือ she เป็นเอกพจน์ read ต้องเติม s ตามกฎของ present simple นะคะนะต่อมาข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม I do my homework now นะคะคำกริยาที่ให้มาคือ do do my homework คือการทำการบ้าน Keyword คือ now ตอนนี้แสดงว่าเป็น con ถูกไหมคะ ประธานเป็น I เราเพิ่ม am do เป็นคำกริยาที่เติม ing ได้เลยนะคะเป็นเป็น I am doing my homework now กำลังทำการบ้านอยู่นะตอนนี้นะคะ ข้อที่สี่ I eat my dinner now กริยาที่ให้มาคือ eat keyword คือ now ตอนนี้ขณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็น continuous เหมือนกัน เพิ่ม am eat เติม ing ได้เลย เพราะว่าเป็นคำพยางค์เดียวและมีสระสองตัว เติม ing ได้เลยนะคะ ข้อที่ ห้า เป็นประโยคคำถามมี question mark เป็นประโยคคำถามนะคะ ทีนี้มาดูคำที่ให้มา มี you กับ want you เป็นประธานแน่นอน ครูให้ดูกริยา want ค่ะ want แปลว่าต้องการ เป็นการแสดงความต้องการของประธาน คำนี้จะไม่มีการเติม ing เพราะฉะนั้นเป็น continuous ไม่ได้นะคะ อันนี้คือแสดงความรู้สึกของประธาน แสดงความต้องการของประธานจะไม่เติม ing เพราะฉะนั้นเป็น present simple โครงสร้างของ present simple ในประโยคถ้ามีกริยาแท้เราต้องเอา verb to do มาช่วยใช่ไหมคะ ประธานเป็น you สิ่งที่เราต้องเพิ่มคือสิ่งที่เราต้องใช้มาช่วยคือ do you want แค่นั้นเอง เป็น do you want a pizza ต้องการพิซซ่าสักชิ้นไหมนะคะ ข้อ หก they watch T V now พวกเขาดูทีวี มีคำว่า watch keyword คือ now ขณะนี้กำลังดูทีวี they ใช้กับ are watch เป็นคำกริยาที่เติม ing ได้เลยกลายเป็น watching they watching T V now นะคะ ข้อที่ เจ็ด I not like spaghetti ต้องการให้เป็นปฏิเสธเพราะว่ามี not กริยาที่ให้มาคำนี้ like แปลว่าชอบ เหมือนกับคำว่า want นะคะ แสดงความรู้สึกของประธานคำว่า like ก็จะไม่เติม ing นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็น present simple เหมือนกัน ต้องการทำให้เป็นปฏิเสธ เราต้องเอา verb to do มาช่วยนะคะ ก็จะเป็นประธานเป็น I เราเลือกใช้ do ก็จะเป็น I don't like I don't like spaghetti ฉันไม่ชอบสปาเกตตีนะคะ แสดงความรู้สึกของประธานนะคะ want กับ like ไม่เติม ing นะจ๊ะนะคะ เพราะเป็นคำที่แสดงความต้องการ แสดงความรู้สึกของประธานนะคะ ต่อมาข้อที่ แปด the baby เด็กทารกคนนั้น sleep now มี now เดี๋ยวนี้เป็น continuous The baby เป็นเอกพจน์ใช้กับ is sleep sleep นะคะ ออกเสียง sleep ตัว s ออกเสียง แค่นี้ sleep ไม่ sleep อย่างนี้นะคะ sleep นะคะ เพราะฉะนั้นเติม ing ได้เลย เสียงยาวมีสระสองตัว The baby is sleeping now เด็กกำลังนอนหลับนะตอนนี้นะคะ ข้อ เก้า My mother usually cook dinner in the evening Keyword มีอยู่ สอง จุด usually เป็น adverb of frequency โดยปกติหรือมักจะทำนะคะ อาหารเย็น in the evening ในตอนเย็น บอกเวลาชัดเจนในตอนเย็น เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็น present simple นะคะ My mother เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ ดังนั้น cook จึงต้องเติม s นะคะ ข้อต่อมาข้อที่ สิบ ข้อที่ สิบ จะมี สอง จุดให้เติมนะคะ โดยที่ สอง จุดนี้จะเชื่อมด้วยคำว่า but but แปลว่าแต่ ใช้ but เชื่อมเมื่อไหร่แสดงว่าส่วนหน้ากับส่วนหลังจะไปคนละทางนะคะ แสดงความแตกต่างนะคะ อาจจะเป็นปฏิเสธ ส่วนหน้าเป็นปฏิเสธ ส่วนหลังเป็นบอกเล่า ส่วนหน้าเป็นบอกเล่า หรือส่วนหลังเป็นปฏิเสธ หรืออาจจะมีความหมายที่แตกต่างกันจึงใช้ but เชื่อมนะคะ ในประโยคนี้ครูขอเพิ่มคำว่า tea นะคะ พอดีเอกสารพิมพ์ตกไปนะคะ จะเป็นคำว่า tea แล้วถึงเป็นคำว่า now นะคะ ก็คือปกติมี usually ส่วนหน้า but มี usually โดยปกติทอมจะ drink coffee นะ ปกติทำมาเป็นปกติเลย นั่นคือ present simple ทอมเป็นเอกพจน์ drink จึงต้องเติม s Tom usually drinks coffee โดยปกติทอมจะดื่มกาแฟ but he drink tea now แต่ว่าตอนนี้ดื่มชา ตรงนี้เป็น continuous แสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วขณะนั้น ขณะที่กำลังพูดนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นหลัง he ต้องเพิ่ม verb to be is drink เป็นคำกริยาที่สามารถเติม ing ได้เลยนะคะ ก็ได้ประโยคออกมาว่า he is drinking tea now ตอนนี้ดื่มกาแฟไอ้ตอนนี้ดื่มชานะคะ แต่ปกติดื่มกาแฟ สิบ ข้อนี้นักเรียนคงพอเข้าใจหลักการใช้ present sim กับ present con มากขึ้นนะคะ ในกรณีที่แยกกัน แต่หลักการจะคล้ายกันเมื่อเอามารวมกันนะคะ ก็คือ present sim ใช้กับกิจวัตรประจำวัน ใช้กับตารางเวลา ใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นสภาพธรรมชาติ present con ใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่พูด หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงขณะนี้ ขณะใดขณะหนึ่งณเวลานั้นนะคะ หรือเกิดขึ้นกับการวางแผนอนาคตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ สามประโยคที่เห็นในหน้าจอนี้ครูนำมาสรุป สรุปตัวอย่าง ไปให้ดูเป็นตัวอย่างถึงการแยกโครงสร้างและก็แยกลักษณะตามสถานการณ์ ข้อที่หนึ่งนะคะ Ann usually does usually does ทำเป็นปกติทำอะไร her homework ทำการบ้าน in the afternoon ในตอนบ่ายแอนจะทำการบ้าน โดยปกติในตอนบ่ายแอนจะทำการบ้าน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น simple แสดงกิจวัตรประจำวันนะคะใช่ไหมข้อที่สอง look look แปลว่ามองดู ถ้าเราบอกให้เพื่อน look อะไรสักอย่างให้ดูอะไรสักอย่างแสดงว่าเหตุการณ์กำลังเกิดขึ้นณขณะนั้น She's doing her homework เธอกำลังทำการบ้าน ตรงนี้เป็น con continuous ตามโครงสร้างและก็ตามสถานการณ์ว่าชี้ให้ดูขณะนั้นเกิดขึ้นณบัดนาวเลยณขณะนั้นนะคะ นั่นคือข้อที่สอง ข้อที่สาม she's going out later เป็น continuous เหมือนกัน เพราะมี verb to be กับ going ที่เติม ing going out หมายถึงออกไปด้านนอก แสดงว่าปัจจุบันนี้กับคือตอนที่พูดเนี่ยยังอยู่ เพราะว่ามีคำว่า later later หมายถึงหลังจากนี้จะออกไปข้างนอกนะตอนนี้ยังอยู่ แต่อีกสักครู่ไปแน่นอน ลักษณะแบบนี้ก็เป็น con ที่บอกอนาคตที่จะเกิดขึ้นแน่นอนเลยว่าต้องออกนอกห้องนะคะนะคะโอเค ครูหวังว่าจากการบรรยายในคลิปนี้นักเรียนคงพอจะเข้าใจการใช้ present simple กับ present con มากขึ้นนะคะ และสุดท้ายนี้ก่อนจะจบคลิป ครูขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ แปด ในหนังสือเรียน Access หน้า สิบเอ็ด ของนักเรียนนะคะทำลงในสมุดนะคะ ให้เขียนแต่คำตอบนะคะทำลงในสมุด วิเคราะห์ประโยค ให้ให้เข้าใจว่ามันควรจะเป็น simple หรือควรจะเป็น con นะคะทำลงสมุดงานและถ่ายรูปส่งครูในไลน์กลุ่มส่งงานครูตั๊กนะคะสำหรับคลิปวันนี้ครูขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ สวัสดีทุกคนนะคะ